ตอนนี้นะคะ ทาง เราเข้ามาโรงพยาบาลปิยเวชแล้วนะคะเขาก็ให้ อันนี้กับเรามานะคะ เป็นชื่อของเรานะคะ แล้วก็คนขับรถก็จะพาเราไป ตรวจนะคะ ไปตรวจตรงนี้นะคะ เราก็จะเข้ามาทางข้างหลังนะคะ ตอนนี้หญิงนุชก็พูดเอาใส่ผ้าปิดจมูกมันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะ
กินข้าวมาตั้งแต่วันแล้ว
แล้วก็จะ
เพราะว่า
มันก็จะเป็นขบวนการนะคะ
คือทุกอย่างล้างตู้เย็นหมดเลย
เป็นขั้นตอนเนาะ
ข้าวมันคือหมดที่ดีแล้ว
มาตรวจโควิดกันนะคะ นี่เราลงเครื่องมาแล้ว แล้วก็ตรงเสร็จมาถู hospital นะคะ
เขาสิอันแย่จมูก
เอาสิมาแย่จมูกนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอทางจมูกนะคะ
พี่หนูขออนุญาตถ่ายพี่นะ
ได้ได้ค่ะ อย่าลืมแอดมาให้ด้วยนะ
ได้จ้ะ อันนี้เราก็
ว้าว
เจ็บมาก
มีแย่แย่จมูกไว้อะไรพ่อหนูแย่ปากมันแย่จมูกเลย
ยุงยุงนะคะยุง
แค่นี้เหรอคะ เสร็จแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
โอ้ยุงยุงเอายุงไปด้วยค่ะหมอ เอายุงไปนำไปยุงไปนำ
โอ้ก็แย่แค่ข้างเดียวเอง
อ้าว ที่นั่นแย่สองข้างโอ้เจ็บหลาย
มันไม่ลึกเหมือนกันนะ
เอายกสูงแกบอกให้ยกสูง
โอ้ยกสูงสูง
อ๋อยกสูงไม่ได้มันจะได้ง่าย
โอ
ไม่ถึงตุ๊ก้ตาเลย
ยเดินทางมาหลายชั่วโมงค่ะ โชคดีที่บินแค่10 ชั่วโมงนะคะ
นะ
แล้วก็พอลงจาก เครื่องบินก็จะมีตรวจเอกสารนะคะ มีตรวจเอกสารเสร็จแล้วก็ อ๋อลงจากเครื่องปุ๊บเขามีเก้าอี้เรียงเป็นแถวเลยค่ะเรียงเป็นแถวหลายๆคนก็
อืม
ไว้
อยากจะรู้ว่ามันลงยังไงใช่ไหมเก้าอี้เรียงเป็นแถวแล้วก็เขาก็บอกให้เรานั่งก็งงๆกันไป
ใช่ เอาพี่ถ่ายให้หนู
บังหยุด
เอาพี่นุชคืองามแต่เจ้า
sorry
นุชอุดร งามไหล
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
สูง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 
โอ้ไม่อยากดูเลย
เจ็บมากค่ะทุกคน
ใช่ เจ็บจ้ะ
เจ็บหลายเด้อ
ใช่ใช่เจ็บ
น้ำตาแตกเลยเนาะ
ยกจมูกไว้สูงสูงลุงเขาบอกลุงบอกว่ายกจมูกไว้สูงสูงขอบคุณนะคะคุณหมอ
น้ำตาแตก ข้างหลังก็ เพื่อนร่วมทางนะคะสองคนนะคะ
ร่วมทาง
Everything in a control.
อันนี้ของจริงนะคะ เก็บไว้ลูกหลานดูอีก20 ปีข้างหน้า 50 ปีข้างหน้า
เนาะใช่ใช่
มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า
อืม
แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก
เนาะ <laughs> ถึงที่ของ
แต่อย่างน้อยเราก็ได้กลับเมืองไทย
พี่อย่าไปอย่าไปพี่
อย่าไปอย่าไปขอโทษขอโทษ
ได้
<laughs> งานเรื่องสูงจ้ะ เออสั่นละว่าสั่นละคนขับรถว่าเออสั่นละ ป๊าดน้ำตาแตกเลยนะ
ทำไมตู้ครั้งนี้เรามาหมายถึงเราต้องจ่ายตังค์เหรอ นี่เรา include โรงแรมแล้วนี่
บอกว่าเขาให้เขาซื้อ เผื่อครั้งหน้าพี่จะมาตรวจไง
โอเค ถ่ายไว้ดูนะคะนี่คือประเทศไทยนะคะ
นี่นะคะ
ต้องเสียตังค์นะคะ อยู่อังกฤษไม่ต้องเสียตังค์นะคะ
เอาคนนี้ตรวจแล้วเหรอ อ๋อพี่ถ่ายประทันด้วย
เสร็จแล้วเหรอ
เอาใหม่นะคะ
ไม่ได้สักทีพี่
ตอนนี้พวกเราก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะสวอปกันแล้ว
กำลังเดินทางไปที่โรงแรม ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดอกไม้สวยนะคะ ข้างหน้าสีส้ม อย่างน้อยๆเราก็เห็นความงามโอ้ยเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
<laughs> เออเมืองไทยนะคะ มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะทุกคน
ถึงเมืองไทยแล้วรถติดค่ะ รถติดค่ะ
อันนี้รปภเมืองไทยนะคะเนี่ยรปภเมืองไทย
ที่นี่ประเทศไทย
โรงพยาบาลปิยเวชนะคะ เต้นเสียงอันลูกหวีดไม่ได้ยินโดดเนาะไม่ได้ยินหลายปีแล้วได้เสียงหวีด
2,500 บาท อยู่เมืองนอกฟรีทุกอย่าง แต่พูดก็พูดอยู่ที่เมืองนอกเราเสียเราทำงานเราต้องเสียภาษีเนาะเสียภาษี
ค่ะ
30%
ได้แล้ว
เราไม่ได้เสียอะไรช่วยก็ไปเธอแค่ 2,500 นิดเดียวเอง
นี่พี่สาวนะคะ แกเป็นผู้จัดการโรงแรมใหญ่เลยนะคะเนี่ยโรงแรมฮิลตันนะคะ
ยิ้มสู้ค่ะยิ้มสู้
<laughs> ซื่อ
วันนี้เรามากัน4คนนะคะ
สีสาว
มันไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญนะ เราคงจะทำอะไรร่วมกันมาถึงได้มาเจอกัน
นอนเนาะ อันนี้พี่ใหญ่นะคะ พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ค่ะ
สองสาวข้างหลังก็เด็กวัยรุ่นนะคะ
เออ
มีแต่คนงามๆนะคะ
ค่ะ
กำลังกรุบกรุบ
อันนี้เขาเรียกว่าเพื่อนในยุคโควิดนะคะ
กันเยอะ
เพื่อนเพื่อนยุคโควิดลืมกันไม่ได้เนี่ยนะเพื่อนอันเนี้ยนี่แหละของจริงเพื่อนเป็นเพื่อนตายเลยนะเนี่ย
ลืมกันไหมนะ เนาะ
อันนี้ของจริงอันเนี้ย บินกันมาก็
บินกันมาตั้งเครื่องบินตก
ใช่
เนาะร่วมสุขทุกข์ร่วมสุข
ใจระทึกระเทินกันใหญ่
นี่ พี่นอนไม่หลับ
ตอนที่
ตอนที่พี่หลับตอนแรกนะ
ตอนที่
หลับตอนที่หลับสนิทเลยนะ
ตอนที่เราจะขึ้นเครื่องอะเนาะ
กลัว
ค่ะ
ที่เขามาวัดไอ
กลัวไงพอเครื่องบินสายนี้ฉัน
เทมมาเจอนะ
temperature น่ะ
เออ
วัดเสร็จก็ชวนกันเดินกันจะไปขึ้นเขาไล่บอกให้ไปนั่งเอ้า
แล้วก็ไม่หลับอีกเลย
<laughs> หนูก็ตามพวกพี่
confuse
พยายามก็
ไปเหมือนกัน
confuse กันใหญ่เลย
ปิดตาก็ไม่หลับ
สับสนเนาะสับสน
บนเครื่องก็คนไม่เยอะนะคะวันนี้
คนไม่เยอะได้คนไม่กี่คนเองนับได้เนาะ
ใช่ตีลังกานอนเลยเหรอวันนี้
ถึง 100คนหรือเปล่า แต่เขาไม่ให้ย้ายที่นั่งนะคะเขากำหนดไม่ให้ย้ายเนาะ
เขา เขาประกาศเฉยๆเขาบอกหนูว่าไม่ต้องถามย้ายรถเขาว่า
อย่าไปถามให้ย้ายโลดเออ
เออไม่ต้องถามแต่ว่าถึงเวลาลงก็กลับมาเหมือนเก่า
โอ้ ไม่รอไฟดับแล้วก็ย้าย
<laughs> เพราะว่า
ใช่ข้างหน้าหนูตอนแรกไม่มีคนตอนหลังมาตีลังกานอนอยู่ข้างหน้าหนูเฉยเลย
ใช่ใช่ ตีลังกา
แต่พี่ย้ายนะพี่ย้ายตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่า
ที่หนูบอกส่งไลน์บอกพี่ว่าข้างหน้าหนูว่าง
ใช่ไหม
เขาให้นั่งเช็คตอนที่นั่งสามคนทำไมมันแออัดอะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะให้นั่งทั้งสามคนติดกันขนาดนั้น
ไม่ได้หรอกมันว่างเยอะไงมันว่างเยอะ
เออ เออ แล้วจะไม่ให้เรานั่งได้ยังไง
ว่างข้างหลังหนูว่างเยอะแยะ
อืม
ติดพวก ที่มาด้วยกันสองคนนั้นแยกไปย้ายกันไป
ขอแยกนะ
ใช่ไหม
ปก
อาหารเปลี่ยนไปเนาะการบินไทยอาหารเปลี่ยน
นอนกัน
ใช่เมื่อก่อนดีกว่านี้ค่ะ
เนาะ อ่ะ
บ่แสบเลยแม่หนูว่า
เออ
เค็ม
พี่กินแต่ข้าวเปล่าอ่ะ
มัน ไม่ใช่เค็มมันนิดเดียวมันไม่อิ่ม
มันเค็มจนจะเป็นไตอยู่แล้ว
ใช่
เห็นไหม
เมื่อก่อนถาดมันใหญ่นะพี่
พี่เนี่ย พี่นะหิวมากเลยตอนที่แบบว่าพอนับชั่วโมงได้ตอนนี้บินได้ประมาณมาเลยมา6
เออ
ชั่วโมงแล้วหิวมากหิวนึกในใจอยากจะไปเดินบอกว่าขอมาม่ากินได้ไหม
ใช่ไหม
มาม่าถ้วยยัง
มามันเคยขอมาม่ากินได้นะสมัยก่อนนะ
ใช่
ไม่มีมันมีให้
ขอได้ทุกอย่างเลยเมื่อ
ไม่มีไม่มี
ใช่ไหม
ก่อนอ่ะ
ไม่มีโอ้
แล้วตอนนี้ถาดอาหารเล็ก
เมาเขาซะ
ใช่ไหม
มากเลยนะ
เขาพามาถึงก็บุญแล้วนะ
เมื่อก่อนมันใหญ่
<laughs>
มีขนมปังขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> การบินไทยดีตลอดไม่ต้องกลัว
ใช่ไหม
อืม แต่มันดีที่สุดแล้วแหละในช่วงเนี้ย
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางไป โรงแรมนะคะ